เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนผมโดนโทษทางอาญาแล้วจะมาปลดจากตำแหน่งอีก อย่างนี้ซ้ำซ้อนหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นกรณีเกิดขึ้นในระหว่างที่นายยอดชาย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ถูกศาลจังหวัดพิพากษาว่ามีความผิดฐานกระทำอนาจารโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ และผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากกระทำอนาจารต่อลูกบ้านนายยอดชายเห็นว่าคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งไม่เป็นธรรม อีกทั้งศาลจังหวัดได้มีคำพิพากษาลงโทษตนแล้ว การที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนำคำพิพากษาของศาลจังหวัดมาประกอบการวินิจฉัยในทางปกครองกับตนอีก ถือเป็นการลงโทษที่ซ้ำซ้อน จึงยื่นฟ้องขอให้ศาลปกครอง เพิกถอนคำสั่งที่ให้ตนพ้นจากตำแหน่ง และให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดี มีคำสั่งให้นายยอดชาย กลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านดังเดิม ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าศาลจังหวัดได้มีคำพิพากษาในคดีอาญาว่ามีความผิดฐานอนาจารจริง เมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่อำนวยความเป็นธรรม และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยให้แก่ราษฎรในหมู่บ้าน รวมทั้งมีหน้าที่และอำนาจในการที่เกี่ยวด้วยความอาญา โดยตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน จึงต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย และดูแลมิให้มีการประพฤติปฏิบัติฝ่าฝืนต่อระเบียบกฎหมาย การที่ผู้ฟ้องคดีกระทำอนาจารต่อผู้เสียหายซึ่งเป็นราษฎรในหมู่บ้าน จึงเป็นการกระทำความผิด ซึ่งวิญญูชนโดยทั่วไปย่อมตระหนักว่าเป็นผู้มีพฤติกรรมอันน่ารังเกียจ ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งและหน้าที่ อันจะต้องเป็นผู้ดูแลหมู่บ้านให้สงบเรียบร้อย หากให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านต่อไป ย่อมกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชน อันจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการและส่วนรวม การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงมีสภาพร้ายแรง เป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน และการที่ผู้ฟ้องคดีได้รับโทษทางอาญามาแล้ว ไม่เป็นเหตุที่ผู้ฟ้องคดีจะได้รับยกเว้นการพิจารณาในทางปกครอง เกี่ยวกับความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน คำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งดังกล่าว จึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ที เอช